สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นวันพ่อนะครับ หลายๆคนก็อาจจะใช้โอกาสนี้เนาะในการพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวนะครับ บางคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลายาวกันเลยนะครับ ก็ลาวันศุกร์แล้วก็ลาวันจันทร์นะ มันก็จะได้หยุดต่อเนื่อง 6 วันนะครับ ก็เป็นปกตินะครับในเดือนธันวาคมที่เราจะมีช่วงเวลาที่ได้แบบพักผ่อนหรือว่า reflect ตัวเองนะครับ ว่าในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับผมนะครับก็ มาแวะเล่าข่าวให้ทุกคนฟังนะครับ เผื่อว่าใครที่อาจจะกำลังขับรถไปเที่ยวที่ไหนหรือนอนพักผ่อนอยู่ก็ฟังข่าวหุ้นอเมริกาสนุกๆจากผมกันนะครับ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดนะฮะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยบวกหมดเลยนะครับ S&P 500 นะครับ 0.6% NASDAQ นะครับ 1.3 และปิดท้ายด้วยดาวโจนส์นะครับ 0.7% นะฮะ และที่เป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็คือ Bitcoin นะฮะ ทุกคน Bitcoin เกิน 100,000 แล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ เกินสักทีนะฮะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่า Bitcoin น่าจะถึง 150,000 อันนี้คือที่ผมคิดนะ ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่ามองไว้นะครับว่า 150,000 แล้วสุดท้ายตอนแรกเนี่ย 100,000 เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นช่วงปีใหม่แบบ เด้งขึ้นมา แต่ปรากฏว่าโหแค่ต้นเดือนธันวาก็เกินแสนแล้วนะครับ ซึ่งมันมีเหตุผลรองรับอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนาะ ตอนนี้ต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ยนะครับ ทั้งทั่วโลกที่ลงทุนในตลาดอเมริกานะครับ ก็เริ่มมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่ารัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีนโยบายที่ค่อนข้างสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบภายในสหรัฐนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนต้องทราบดีนะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีอาวุธนะครับ เรียกแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือเป็นเกมธุรกิจที่เขาจะเดินนะครับ เขาเดินได้2แบบนะ แบบแรกเนี่ยคือยังไงเขาต้อง เน้นคนอเมริกา เน้นเศรษฐกิจอเมริกา คืออเมริกานี่คืออันดับหนึ่งของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธในเรื่องของกำแพงภาษีเนาะ เดี๋ยวก็ขู่ว่า 60% เดี๋ยวก็ขู่ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็เป็นวิธีการดำเนินงานรัฐบาลของในยุคของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราโฟกัสที่ตัวประเทศอเมริกาเนี่ย หรือว่านักลงทุนอย่างเราที่ลงทุนในตลาดอเมริกา เราก็สามารถมองได้ว่า มันมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกภายใต้การดำเนินการของคุณโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ดัชนีหลายๆอย่างตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสย่อตัวสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ยังพุ่งขึ้นแล้วก็ทำ all time high อยู่เรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะฮะทีนี้เหตุผลที่เป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วกันนะครับเพราะว่า BTC เนี่ยหรือว่า Bitcoin เขาก็เล็งๆจะเกินแสนมาสักพักแล้วนะ 90,000 กว่านะครับวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นมานะฮะพอดีว่าล่าสุดครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เริ่มประกาศว่า คนที่จะมาดูแลนะครับเป็นเหมือนผู้กำกับตลาดหลักทรัพย์นะฮะหรือว่าเขาเรียกกันว่า SEC นะครับของอเมริกานะครับเขาได้ประกาศแล้วว่าเป็นคุณ Paul Atkins นะครับที่จะเข้ามาเป็นผู้นำคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์นะครับของอเมริกานั่นเอง ทีนี้มันมีแง่ดียังไงนะฮะกับ Bitcoin นะครับซึ่งต้องบอกว่าคนก่อนเนี่ยคือคุณแกรี่เกนเลอร์เนี่ยเขาเคยวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพวกคริปโตไว้นะครับว่าเอาเป็นว่าเขามีมุมมองที่เป็นเชิงลบต่อคริปโตแล้วกันนะครับทีนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลนะครับคนนี้มีการลาออกนะครับคุณเกนเลอร์เนี่ยจะลาออกในเดือนมกราคมนะครับคนนี้จะเข้ามาใหม่เนี่ยคุณพอลแอตกินที่ทางโดนัลด์ทรัมป์ตั้งมาเนี่ย คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการโพสต์ทางโซเชียลนะครับว่า คนคนนี้เนี่ยเขามีมุมมองต่อสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับว่าเป็นสิ่งสำคัญในอเมริกา พูดง่ายๆว่าคนนี้มีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดคริปโตนั่นเองมันก็เลยเป็นเหมือนข่าวที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยมีแรงหนุนจนเกิน 100,000 บาทได้ในวันนี้นะครับนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลนะฮะที่ทำให้คริปโตเนี่ยกำลังจะเป็น เรื่องต้องใช้คำว่ากำลังจะเป็นสิ่งที่เติบโตมากๆในยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูกันซึ่งผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากนะก็จะสังเกตว่าผมจะพูดถึง Bitcoin ตลอดแม้ว่าเราจะเป็นเน้นเรื่องของหุ้นอเมริกาก็ตามนะครับ ต่อไปครับอย่างที่บอกไปนะฮะเดือนนี้เนี่ยธันวาคมก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ เฟดเนี่ยคาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับและล่าสุดเนี่ยก็ประธานเฟดก็ได้มาพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจนะครับก็เป็นเชิงบวกมากๆที่มีโอกาสมากๆนะฮะที่จะลดดอกเบี้ยลงนะครับอยู่ที่ 0.25% นะครับเขาพูดว่าอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้อยู่ในสภาพที่ดีอัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำนะครับการควบคุมเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยยังถือว่าอยู่ในจุดที่เขาค่อนข้างพอใจนะครับดังนั้นเนี่ยการดำเนินมาตรการในการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะมีการพิจารณานะครับในอีกแล้วก็จะประกาศนะฮะในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็คร่าวๆก็อาจจะใกล้ๆปลายเดือนธันวาคมเนาะโดยที่นักลงทุนนะครับหรือว่านักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะลดอีก 0.25% นะฮะนี่ก็เป็นมุมมองเชิงบวกอีกแล้วนะครับต่อตลาดหุ้นอเมริกาแต่ตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนคือมันไม่ใช่การลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะ การลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยช่วงสักกันยาตุลาแถวๆนั้นนะฮะนั่นน่ะคือสิ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีเพราะว่ามันเป็นการลดหลังจากที่เพิ่มอัตราดอกเบี้ยมานานแล้วนะครับแต่ว่าการลดในเดือนธันวาคมเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่3แล้วดังนั้นผมเนี่ยมองไว้ว่าถ้าเขาลดเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นมีการตอบสนองอะไรมากมายเพราะว่าเป็นสิ่งที่คาดการณ์แล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยคุ้นชินอะไรที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับตลาดหุ้นจะค่อนข้างคุ้นชินแล้วไม่ได้ตอบสนองมากแต่นะครับถ้าไม่ใช่ 0.25 นะฮะสมมุติ 0.5 หรือ ไม่ลดเลยเนี่ยแหละตลาดหุ้นมีโอกาสเอฟเฟกต์มีโอกาสสะท้อนออกมาในแง่ ใดๆแง่หนึ่งได้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังนะครับ ต่อไปครับมีหุ้นสัก2ตัววันนี้นะครับก็จะเล่าให้ทุกคนฟังคิดว่า คนก็ไม่ค่อยพูดถึงกันจริงๆมันเป็นหุ้นใหญ่มากนะครับตัวแรกคือ Salesforce ครับหรือว่าตัวย่อ CRM นะครับเป็นหุ้นด้านการตลาดนะครับล่าสุดเนี่ยแตะ all time high นะครับหลังจากที่มีการปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ทั้งปีนี้นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาเก่งยังไงเขาทำอะไรนะครับคือ Salesforce เนี่ยเขาจะดูแลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลูกค้าครับเป็นซอฟต์แวร์นะฮะทุกคนซอฟต์แวร์ด้านการตลาดที่ขายให้กับองค์กรที่ต้องการทำแบบ Customer Relationship หรือว่าการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับโดยที่ทาง Salesforce เนี่ยเขาก็จะมีเรือธงของเขาคือ Agentforce นะครับก็เป็น AI ของ Salesforce ที่จะขายให้กับลูกค้าและในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมีดีลที่ใช้ Agentforce ไปแล้วกว่า200ดีลนะครับก็แสดงถึงความสนใจของลูกค้าเขานะครับว่าอยากจะมีการเอา Agentforce มาใช้เนาะซึ่งการบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้าเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับก็คือเขาจะทำคล้ายๆเหมือน Customer Journey หรือว่าดูว่าเราเนี่ยตั้งแต่เรามาสมัครบริการมาใช้บริการเราจะมีการส่งโปรโมชันยังไงติดต่อดูแลยังไงอะไรพวกเนี้ยนะครับมันคือเหมือนกระดูกสันหลังของบริษัท ต่างๆบริษัทที่มีสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ และตอนนี้มีการปรับคาดการณ์นะฮะของหุ้นตัวนี้นะครับว่าจากเดิมนะครับโดยที่เขาปรับกันไว้ที่จาก390อะไรเงี้ยปรับไปเป็น400กว่ากันหมดแล้วนะครับโดยที่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ358นะครับก็ถือว่ามี upside ประมาณหนึ่งนะฮะถ้าสมมุติว่าหุ้นมันขึ้นไปตามที่ เขา คาดการณ์เป้าหมายไว้นะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างชอบตัวนี้นะครับในด้านการตลาดเนาะเพราะว่ามันใหญ่แล้วนะครับจริงๆมีหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเกี่ยวกับการตลาดเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปลองไปศึกษากันดูนะครับถ้าสมมุติใครอยากมีเก็บพอร์ตหุ้นเกี่ยวกับด้านการตลาดไว้บ้างนะครับ CRM ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อยากเชียร์ให้ทุกคนลองทำการบ้านเพิ่มนะครับว่าชอบไม่ชอบหรือยังไงนะครับ และอีกหุ้นหนึ่งครับก็คือเป็นSolution AI นะครับเป็นอีกหนึ่งกระดูกสันหลังให้กับบริษัทเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือบริษัท ServiceNow นะครับตัวย่อคือ NOW นะครับ Now นั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าAutomatic Process นะครับหรือคือกระบวนการ คือง่ายๆว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่ เข้ามาเรียนรู้กระบวนการทำงานภายในบริษัทแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น Automatic นะครับอาจจะการลาการพูดคุยคือทุก process ของบริษัทอย่างเงี้ยจะโดนปรับให้มันเป็น Automation นะครับเพื่อลดต้นทุนในการ จ้างงานหรือทำให้บริษัทเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบริษัทเหมือนกันนะครับ พวก software solution ต่างๆ คล้ายๆ Palantir นะฮะ แต่ว่า Palantir เขาจะเป็นเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพในการขายของของ Product อะไรต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือน internal การทำงานภายในนะครับ ก็ ServiceNow ล่าสุดครับมีการปรับขึ้นถึง 6.2% นะครับ ถือว่าเยอะมาก เพราะว่าราคาหุ้นตอนนี้พันกว่าดอลลาร์นะครับ ใหญ่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการแตะพาเมื่อไหร่นะ เพราะว่าราคาหุ้นค่อนข้างสูงแล้วนะครับพันกว่า มีการบอกว่าเขาตอนนี้เขากำลังผสานแพลตฟอร์มนะครับ เป็นดีลนะฮะกับบริษัท Amazon นะครับ เขาจะเอาแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเข้าไปประสานกับ Amazon Web Service นะครับ แล้วก็ Bedrock นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Generative AI นะฮะของ Amazon นะครับ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีทั้ง CRM นะครับ แล้วก็ Now นะครับ ที่ผมมองว่า ก็เป็นหุ้นที่แบบไม่ได้คนพูดถึงเยอะนะครับ ต้องลงทุนมาสักพักถึงจะเริ่มรู้จักพวกนี้ เป็นหุ้นใหญ่นะครับ ทำการบ้านได้นะครับ ลองไปทำการบ้านกันดู หรือถ้าใครอยากให้ผมลองทำการบ้านมาเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ชิลๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมติดตามช่องไว้นะครับ ผมมี Facebook มี TikTok สามารถติดตามได้หมดเลยนะครับ ขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีพักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ